ครับ สวัสดีครับ ร่มบินบน อาร์ ซี นะฮะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่อง trim สักหน่อย ลูกค้าบางท่านซื้อ ซื้อร่มทางเราไปยังไม่ยังไม่รู้ว่าตัวนี้ต้องปรับยังไงนะครับ จริงๆตัวนี้ที่เห็นสีดำๆล็อกไว้นะครับ ก็คือตัวล็อก trim นะครับ เวลาจะใช้ต้องต้องปลดออกนะฮะ ปลดออก นี่ครับ ทั้งสองข้าง มันจะมีล็อกไว้ได้ครับ สายร่มของบน อาร์ ซี จะมีสี่ชุดนะครับ ทั้งหมดสี่ชุด นี่ชุดหน้านะฮะ ชุดหน้าสังเกตดูสีจะแตกต่างจากชุดหลังนะครับ แยกเป็น A B C D ไว้นะครับ ทีนี้ การเอาไปใช้งานครับ trim ตัวนี้ ก็คือว่ามันจะแก้อาการ torque ของเครื่องยนต์หรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สมมติว่ามอเตอร์ไฟฟ้านี่เขาจะ torque ซ้ายครับ เวลาจะบินเนี่ย เราต้องดึง trim ขวาแก้ไว้เลยนะครับ สมมติว่านี่เป็นด้าน ด้านขวานะครับ นี่สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าต้องดึงลงมานะฮะ ปลดล็อกตัวนี้นะครับ ปลดล็อกลงมาแล้วก็ดึง ดึง ดึงลงมาประมาณนิ้วนึง หนึ่งนิ้วนะฮะ หนึ่งนิ้วแล้วก็พับไปล็อกไว้ ล็อกไว้ต้องล็อกไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ล็อกก็จะยืดมาที่เดิม ปึ๊บนะฮะ มันจะทำให้สายชุดหน้านะครับ สายชุดหน้าเนี่ย ต่ำลงมากว่าเพื่อนครับ จะเป็นการแก้ torque จะให้ร่มบินตรงแล้วก็ควบคุมง่ายฮะ ทีนี้สมมติว่ามันยัง ยังวิ่งวิ่งบินไม่ตรงนะครับ เราก็ปรับได้เรื่อยๆนะครับ ได้เรื่อยๆ ตรงนี้ได้เรื่อยๆฮะ นิ้วหนึ่งยังบินไม่ตรงแล้วก็ดึงลงมาอีกได้อีกนะครับ จนกว่าจะตรงนะครับ นี่ฮะ มันจะสายมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ล็อกไว้ฮะ แก้การแรง torque ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปใส่กับเครื่องยนต์มันจะกลับกันนะครับ เครื่องยนต์เขาจะ torque ขวาต้องมาแก้ที่ตัวซ้ายไว้นะครับ ก็เหมือนกันครับดึงมาหนึ่งนิ้ว ทีละหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็มาพับล็อกไว้ มันจะทำให้ร่มบินบินตรงนะครับ แล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้นลงก็ คุมได้ง่ายฮะ นี่ครับ ประโยชน์ของ trim อีกตัวหนึ่งก็คือในการ เวลามีลมแรงๆนะครับ เราก็ปรับตัวนี้สู้ลมได้โดยการดึง trim ลงมาจนสุดเลยนะครับ ทั้งสองครับดึงมาทั้งสองนะครับ อันนี้เป็นการทบทวนคลิปตัวนี้เป็นทบทวนอีกทีนะฮะ หลังจากคลิปเก่าๆมัน ผมเองก็ยังหาไม่เจอเลยครับไม่รู้อยู่หน้าไหน ก็มาดูตัวนี้นะครับ นะฮะถ้าจะให้บินบินเร็วๆขึ้นก็ดึงลงมาจนสุดครับแล้วก็พับไว้ ทั้งสองข้างนะครับ แค่นี้ครับเรื่องทีมนะครับ แต่บางบางลูกค้าบางท่านยังยัง ยังไม่เคยรู้ ว่าทำไมมันเอียงซ้ายเอียงขวาก็โทรมาถามผมอยู่ก็บอกไปนะครับ ครับตัวนี้ไม่ได้ทำตายตัวนะครับตัวนี้แก้ได้ตลอด โอเคครับสำหรับเรื่องทีม ทีนี้มาดู ร่มบินสามสิบเซลล์รุ่นใหม่นะฮะ ที่ทำ ขายในปัจจุบันนี้ก็คือว่าได้ได้พัฒนาขึ้นมา พัฒนาขึ้นมา ผืนผ้าร่มก็ยังเป็นผ้าที่ทั่วๆไปนะครับผ้าร่มทั่วไป เป็นผ้า ripstop นะครับ ที่มีน้ำหนัก หนักกว่าร่มบินจริงนะครับทีนี้ ผมก็ได้เปลี่ยน ชิ้นวัสดุตัวนี้นะครับ คือริบริบมันนะฮะผมจะใช้ผ้าที่เบาบาง ทำให้ร่มบินรุ่นใหม่จะจะเบาขึ้นครับแรงยกดีขึ้นนะครับ ร่อนได้นานขึ้นอีกนะครับผมใช้ มาเปลี่ยนวัสดุพวกนี้ฮะ เนี่ยเป็นผ้าชนิดเบาพิเศษนะครับเหมือนถุงพลาสติก แล้วก็ตรงปลายปีก ตัวปลายปีกริบนะครับปลายปีกร่มทั้งสองข้างผมก็จะใช้ผ้าร่มบินจริงนะครับตัวนี้ ผ้าร่มบินจริงเป็นตัวเสริมเข้าไปให้มันเบา แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับตัวนี้ ก็เป็นการพัฒนามาอีกนะครับ ร่มบินนะครับยิ่งทำให้เบาที่สุดก็ยิ่งดีฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ร่มบินบน อาร์ ซี นะฮะวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องทีมสักหน่อยบ้างลูกค้าบางท่านซื้อ ซื้อร่มทางเราไปยังไม่ยังไม่รู้ว่าตัวนี้ต้องปรับยังไงนะครับ จริงๆตัวนี้ที่เห็นสีดำๆล็อกไว้นะครับ ก็คือตัวล็อกทิมนะครับ